คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้ วันนี้พี่นิตาเตรียมกระดาษปากกามาพร้อมนะคะ แต่ยังคิดในใจเหมือนเดิมเพราะครูบอกไว้นะคะ ไปหาครูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้าน แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
อย่างนั้นวันนี้น้องๆก็ต้องเตรียมกระดาษแล้วก็ปากกา คุณพ่อคุณแม่ทำด้วยได้ไหมคะครู
ทำได้ครับผมได้หมดเลยนะ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ช่วยช่วยน้องๆคิดด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยตรวจสอบด้วยว่าน้องคิดได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ดีเลยค่ะ
<laughs> นะ เมื่อกี้พี่นิตาพูดไว้ละว่าอันนี้ยังต้องคิดในใจอยู่ถึงแม้เราจะมีกระดาษปากกา จริงๆกระดาษปากกาเนี่ยเอาไว้จดโจทย์นะครับ เพราะว่าเมื่อตัวเลขมันเยอะขึ้นเนี่ยมันอาจจะจำตัวเลขไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ก็เลยต้องจดโจทย์กันนิดนึง แต่ว่าเวลาคิดเนี่ยขอให้น้องๆนะครับ คิดตัวเลขในใจเหมือนที่ครูโปโป้กำลังจะสอนอยู่
ถ้างั้นควักใจมาตั้งไว้ข้างหน้า <laughs> ไม่ได้
<laughs> นะครับผม อ่ะ คราวนี้ในการบวกเลขนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราบวกเลขสองหลักไปนะครับ ก็คือใช้วิธีการแยกหลักหน่วยกับหลักสิบออกมา เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยมันจะทำการบวกลบเลขได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นคราวที่แล้วเนี่ยเราแยกเลขสิบมาอย่างเช่นสามสิบกับยี่สิบก็รวมกันเป็นห้าสิบ
อืม
นะครับ คราวนี้เนี่ยพอเป็นหลักร้อยนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องแยกเลขออกมาเป็นสามหลัก หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย
ค่ะ
อย่างเช่นเลขหนึ่งร้อยสามสิบสองก็คือเลขหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อย สามสิบก็คือเลขสามสิบ แล้วก็สองก็คือเลขสอง
ค่ะ
ก็จะเป็นเลขหนึ่งร้อยบวกสามสิบแล้วก็บวกสองพอเราจะมาบวกเลขที่เป็นสามหลักเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาหลักร้อยเนี่ยมาบวกกัน หลักสิบมาบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยบวกกัน
แล้วค่อยมารวมกันอีกทีเหรอคะ
อ่าใช่ เพราะนั้นสังเกตว่าเลขหลักร้อยเนี่ยมันก็จะบวกง่ายเหมือนเลขหลักสิบเลย อย่างเช่นสองร้อยบวกสามร้อยก็คือห้าร้อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเลขที่เป็นลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยมันจะบวกเลขได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นน้องๆไม่ได้บวกลบเลขยากเลย
ค่ะ อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรู้เทคนิคนิดนึงว่าอ๋อเราแยกตัวเลขพวกนี้มาแล้วก็บวกเสร็จแล้วก็เอามารวมกันนะครับผม
ถ้างั้นต้องลองค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ตัวอย่างตัวอย่างละกันนะครับ อย่างเช่นพี่นิตาจดตัวเลขไว้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองคิดตามแบบที่ครูโป้บอกนะครับ
ค่ะ
อ่ะตัวเลขทดลองครับ อย่างเช่นเลขหนึ่งร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
นะครับ บวกกับเลขสี่ร้อยห้าสิบหก
สี่ร้อยห้าสิบหก ก็แยกหนึ่งร้อยกับสี่ร้อยเป็นห้าร้อยค่ะ
อ่าใช่
สามสิบบวกกับห้าสิบเป็นแปดสิบค่ะ
อ่าใช่
ก็เป็นห้าร้อยแปดสิบ แต่ว่าแปดบวกหกเป็นสิบสี่
อ่า
เพราะฉะนั้นจากห้าร้อยแปดสิบต้องเป็นห้าร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
หุย เร็วด้วย
<laughs> พี่นิตาไหนบอกว่าจะให้ครูโปโป้บอกก่อน พี่นิตาคิดก่อนเลย
เอาถูกไหมอ่ะ
ถูกก็ได้
<laughs>
แย่งงานครูโป้ครูโป้ตกงานแล้วเนี่ยใช่ไหม
ฮ่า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 
นะครับก็คือเราจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับน้องๆครับก็คือว่าเอาเลขหลักร้อยเนี่ยมาบวกกันก่อนหลังจากนั้นก็เอาเลขหลักสิบมาบวกกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ใช้หลักการว่าเอาเลขหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ยมารวมกันก่อนเพราะว่ามันเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์
อ
ซึ่งมันจะบวกลืบเลขง่ายอยู่แล้ว
ม ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราไปบวกลบเลขหลักหน่วยนะครับมันก็จะได้เลขหลักหน่วยเพิ่มมาอีกนิดนึงก็มาบวกกับพวกเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์มันก็ยังบวกลบกันได้ง่ายอยู่
อ๋อ ก็แปลว่าที่พี่นิตาคิดเมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
อ่าใช่ครับผม
เย่เย่ ค่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลขที่ยากขึ้นนิดนึงละกันนะพี่นิตาพร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
น้องๆพร้อมไหมครับ
พาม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 
<laughs> นะครับผมอ่ะโอเคครับลองดูตัวเลขชุดถัดไปครับนะอย่าลืมจดตัวเลขที่เป็นโจทย์นะครับแต่ว่าเวลาคิดนะครับให้คิดในใจนะไม่ให้ทดไม่ให้เขียนปากกาทดนะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเลขชุดถัดไปครับสี่ร้อยแปดสิบแปดบวกกับสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
สี่ร้อยบวกสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยค่ะแปดสิบบวกเจ็ดสิบเป็นร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบค่ะแปดร้อยห้าสิบแปดบวกห้าเป็นสิบสามแปดร้อยหกสิบสามค่ะ
<laughs>
ถูกไหมอ่ะ
พี่ตาคิดได้เร็วมากเลย
เก่งมากเย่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 
นะครับผมนะเพราะนั้นจะเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ยพวกนี้ก็คือถ้าเราแค่เห็นตัวเลขพวกนี้เราก็สามารถบวกเลขในใจได้เลย
อืม
นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งเขียนทดตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทักษะการคิดเลขในใจเนี่ยมันจะดีกับน้องๆในช่วงที่โตขึ้นไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องคิดเลขในใจออกมาแล้วก็เป็นคำตอบเลย
อืม ตอนนี้พี่นิตามองเหมือนเห็นเป็นภาพเลยครูพอครูบอกโจทย์มาพี่นิตาก็แยกเลยสี่ร้อยบวกแปดสิบบวกแปดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สามร้อยบวกเจ็ดสิบบวกห้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับผม
มันเห็นเป็นภาพมันก็เลยเร็วปะคะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือบางคนเขาพูดว่าถ้ามองลักษณะของโจทย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยออกมาเป็นรูปภาพเนี่ยมันจะทำให้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น
อื
นะครับนักนักคณิตศาสตร์หลายๆคนที่เก่งเนี่ยก็จะพยายามมองโจทย์มองอะไรต่างๆเป็นภาพภาพภาพแล้วก็เหมือนทำออกมา
ม อืม
นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งหรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามองไม่เห็นภาพก็ไม่ได้หมายความว่าเราคิดเลขไม่ได้ นะครับผม
ค่ะ แล้วแต่ความถนัด
ใช่ใช่แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะพี่นิตานะครับน้องๆนะครับลองคิดดูนะครับว่าเลขตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ โอ้โห
อ่ะโอเคครับ ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับบวกด้วยสาม ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ
ห้าร้อยบวกสามร้อยเป็นแปดร้อยค่ะสี่สิบบวกแปดสิบเป็นร้อยยี่สิบเป็นเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบห้าค่ะ
เก้าร้อยสามสิบห้า ถูกต้องครับ
เย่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 
นะครับ จะสังเกตเห็นว่ายังไงเราก็ต้องฝึกจำตัวเลขที่เราบวกไปแล้วนะครับ เพราะอย่างเช่น ห้าร้อยบวกสามร้อยเนี่ยได้แปดร้อยนะครับเสร็จแล้วพอเราบอกว่า
ค่ะ
สี่สิบบวกแปดสิบ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะนั้นก็ต้องจำได้ว่าของเดิมคือแปดร้อย
แปดร้อยอืม
แล้วก็มาบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเก้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือตัวเลขหลักหน่วยครับ แปดบวกเจ็ด ได้สิบห้า ก็ต้องจำได้ว่าของเดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เก้าร้อยยี่สิบ นะ
พี่นิตาค่ะต้องมีสติค่ะ
ใช่ ต้องมีสตินิดนึงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ในการบวกลบเลขพวกนี้ แต่น้องๆจะสังเกตเห็นเลยว่าเลขพวกนี้ถ้าเราใช้หลักการที่เป็นการบวกลบเลขปกติของเราอะแล้วมาคิดในใจเนี่ย มันจะคิดค่อนข้างยาก
ยากมาก
ใช่ไหม อย่างเช่น แปดบวกเจ็ด ได้สิบห้า เขียนห้าทดหนึ่งไว้ในใจแล้ว
ทดหนึ่ง
เอ๊ะ อะไรนะ แปดบวกสี่ สิบสอง ต้องไป
<laughs> แต่นั้นเหมือนต้องเขียนนะครู
บวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เหมือนต้องเขียนแต่เขียนก็ยากกว่าเดี๋ยวพี่นิตาลองทำแบบปกติที่พี่นิตาทำนะเหมือนทดใช่ไหมคะแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งแปดบวกสี่เป็นสิบสองสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่งแปดห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าสามห้าก็ยังช้ากว่าเมื่อกี้นะครูเนาะ
ก็จริงๆแล้วมันถือว่า
แต่นี่เขียนนะ
อ่าใช่ อันนี้มันคือการเขียน บางครั้งคือเราอาจจะไม่ได้มีกระดาษให้เราได้ทดเลขอยู่ตลอดเวลา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้วิธีการคิดเลขในใจแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ อีกโจทย์หนึ่งครับ โจทย์นี้จะยากนิดนึงนะครับ เป็นตัวเลขเยอะหน่อย
ค่ะ
นะ อ่ะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม บวกด้วย แปดร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ เจ็ดร้อยบวกแปดร้อยเป็นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะหกสิบบวกห้าสิบเป็นร้อยสิบเป็นหนึ่งพันหกร้อยสิบหนึ่งพันหกร้อยสิบแล้วก็สามบวกสี่เป็นเจ็ดหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดค่ะ
<laughs> ตบมือ
เย่
นะครับ คือพอตัวเลขเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ มันทะลุไปหลักพันละ มันเริ่มจะจำยากขึ้นละ
<laughs> จริง
ใช่ไหม
เนี่ยไม่น่าถึงเก่งแค่เลขประถมพอขึ้นมัธยมแล้วก็ <laughs>
นะครับ เพราะนั้นพอตัวเลขที่มันเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะคิดเลขแบบนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึง ก็อาจจะต้องใช้วิธีการทดเลขนะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการเขียนนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นเลขประมาณหลักสิบหลักร้อยเนี่ย เราก็สามารถบวกเลขในใจแบบนี้ได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มันจะค่อนข้างง่าย แล้วก็ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ยังไงก็ต้องเจอพวกเลขประมาณหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เอาวิธีการนี้ไปลองฝึกใช้งานดูนะครับผม
ได้เลยค่ะได้เคล็ดลับดีๆอีกแล้วครั้งหน้าเป็นอะไรคะครู
ครั้งหน้าเป็นอะไรก็เป็นเทคนิคอีกนั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเทคนิคในเรื่องอื่น
อ๋
นะครับผม
ได้เลยเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูโปโป้ก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้